ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เอาปากกากับสมุดมาเขียนเอามือสิบอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยบอก087
0
เอาปากกากับสมุดมาเขียนเอามือสิบอกว่าซั่นเพิ่นว่าบอก087
087อยู่เลข
ฝันแล้วพ่อ
รบกวนแต่เช้าแน่ ขอโทษหลายๆเด้อ
จ้า
ฝันว่าจังไดล่ะนะ
ฝันตั้งแต่มื้อพุ่นล่ะพ่อตั้งแต่มื้อไปเฮ็ดงานพุ่นล่ะ
บ่ พ่อก็พยายามโทรอยู่เมื่อคืนก็โทรมา3 ทุ่ม
มื้อคืนมากันกินนั่นนี่กันเยอะกับลูกพี่
ย่านบ่ได้ผู้ถามก็ถามผู้รอก็รอ ขอโทษหลายๆเด้อกัน นั่นก็ได้ มารบกวน ฝันทางไหนล่ะเว้าไปเบิ่งลุงเอาเราฝันสู่ฟังเนี่ย
มื้อไปเฮ็ดงานมายามมื้อแลงก็เลยนอน
จ้า
นอนก็เลย ไหว้หัวบ่นอนล่ะก็เลยขอปู่ ก็เลยว่า ปู่ถ้าแม่นนั่นโตแรกที่เห็นนั่นว่าเห็นอยู่หมากไม้มื้อไปไหว้เพิ่นนั่น ถ้าแม่นโตแรกที่เห็นหั่น038
ครับ
ก็ให้ฝันเป็นตาได้เงินเด้อก็เลยว่าจั่งซี้เป็นตาได้เงินได้ทอง แต่ที่นี้ค่ะมันบ่แม่นตัวนั้นหั่นก็ให้มาเข้าฝันเขียนให้ใหม่3ตัวตรงๆเลยว่าจั่งซี้
ครับ
บัดนี้เว้าแล้วก็เลยนอน นอนแล้วก็เลยมาฝันฝันว่าหลานอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าน้าเติมโทรศัพท์ให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่า เดี๋ยวเติมให้ก็เลยวาง
ครับ
บัดนี้ก็บ่ได้ถามมันดอกว่าเติมจักบาท ก็เลยเติมก็เลยฮ้องมาถามว่าน้าเติมให้ไปว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
น้าเติมให้ไปเลยว่าเติมแล้วเติมเบอร์เก่าหั่นล่ะเอ้าเบอร์นั้นบ่เติม เบอร์นั้นเมยบ่เติมดอกเบอร์นั้นอยู่นำอีแม่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
เบอร์นั้นอยู่นำอีแม่เมยบ่เติม บัดทีนี้เอาบอกเบอร์น้ามา ก็เลยวางสิ เอาปากกากับอันสมุดมาเขียนเอาว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยบอก087
อืม
จำนี่ล่ะพ่อ
อืม
ก็เลยเขียนเอานำเพิ่นเขียนใส่กระดาษเขียนใส่กระดาษแล้วก็เลยหูเมื่อตื่นบัดทีนี้
ครับ
เบอร์โทรมี3ตัว
จ้ามี3ตัว
แม่นแม่น
ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกว่าเอ้าคือให้เบอร์3ตัวคือบ่ฮอด10ตัวก็บ่ได้ถามเพราะเพิ่นให้แล้วก็แล้วไปเลย
อืม
ก็บ่ได้ถามอีหยังอีกก็หูเมื่อตื่นขึ้นมาเลย
จ้า
คืนนั่นล่ะตีคืน
จ้าคืนนั้นคืนไปหาล่ะคืนไปเฮ็ดงานหั่นล่ะ
จ้า
ต่อจากนั้นมาบ่ฝันอีหยังอีกเลยแม่นบ่
ต่อจากนั้นมาก็บ่ฝันเลย
ครับ สำหรับน้องขวัญมั่นใจมันมีตั้งแต่ก่อนเนี่ยน้องขวัญก็ให้คลิปก่อนเนี่ยว่ามี23เนาะ
จ้า
23นั่นก็บ่มั่นใจดอก แต่ว่า ฝัน ล่าสุดนี่น้องขวัญมั่นใจครับบ่น้องขวัญคือสุดก่อนๆบ่คือตั้งแต่ งวดก่อนบ่
ก็มั่นใจอยู่พ่อ
เออ
แต่ว่าพ่อได้เลขฝันมื้อนั้นมาแล้วก็บ่ฝันเกี่ยวอีหยังอีก
ครับ
ก็มีตั้งแต่ตอนที่บ่ทันได้ได้หั่นล่ะแต่ว่าก็ฝันไปคลองเก่าหั่นล่ะฝันว่าได้ไปงานคนตาย
ครับ
แต่ก่อนสิได้เลข
ครับ
พอได้เลขแล้วก็บ่ฝันหยังก็เงียบ
ครับ ตัวใดก็น้องขวัญ
087
อืม
087
เกือบเป็นเลขตัวเก่าเนาะ
จ้าเป็นเลขตัวเก่า
0
มาอันมาเปลี่ยนแต่แปด
ต้องคนขี้ลุก
มันชิงลูกแล้ว087น้องขวัญท่านได้
โอ้สาธุ
ซื้อลอตเตอรี่หยิบลอตเตอรี่ไว้ไป
ซื้อแล้วจ้ะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
คือ
ซื้อแล้วก็บ่ฝันดีบ่ฝันเลยแม่นบ่ บ่ โอ้
ซื้อแล้วก็บ่ฝันมิดซีรีอยู่
ในลัทธิคันซื้อเลขแล้วบ่ฝันนี่น้องขวัญคิดว่า ปกติแล้ว
ที่ผ่านมาตั้งแต่กี้เนาะพ่อถ้าซื้อแล้วถ้าบ่ฝันนี่ก็ ถ้าบ่ฝันเกี่ยวเลขเกี่ยวหยัง ก็ว่ามันแม่นอยู่แต่ว่าก็สิท่าเบิ่ง ฝันมื้อแลงวันที่15นี่ล่ะคืนวันที่15
ครับ เอาศูนย์
โอ้ เขียนเอาปากกามาเขียนเบอร์โทรติ
อืม
จ้าปากกาเขียนเพราะว่าก่อนจะนอนบอกว่าถ้าบ่แม่นตัวแรกที่เห็น
แต่ว่า ปากกาสีใด
อยู่หมากไม้เห็นอยู่แตงโมที่เอาไปไหว้ปู่นั่น เห็นอัน38แต่ว่าก็เลยว่าก่อนสินอนนั่นสิเอา0ใส่ก็เลยวาจั่งซี้ถ้าบ่แม่น038ตัวที่เห็นอยู่หมากไม้นี่ ถ้ามันแม่นก็ให้ฝัน เป็นแต่ได้เงินได้ทองฝันให้มีผู้เอาของเอาสิ่งเอาของมาให้วาจั่งซี้ถ้ามันบ่แม่นก็ให้ปู่มาเข้าฝันเขียนให้ใหม่เด้อ3ตัวตรงๆหนูเลยวาจั่งซี้
ครับ
อืม
พอดีก็นอนลงหั่นล่ะหลานก็เลยเอิ้นอยู่หลังบ้าน
ครับ
เติมเงินให้เหมยแหน่สั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวน้าเติมให้ก็เลย เติมเอ้าน้าเติมให้เหมยแล้วบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยว่าเติมแล้ว เอาเติมเบอร์เก่าเหมยบ่เอาเบอร์นั้นอยู่นำอีแม่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
อืม
เติมเบอร์เก่าบ่เอาเพิ่นเลยเอาปากกากับสมุดมาเขียนเอาเหมยสิบอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยบอก087
087อยู่เลขผลอยู่ผลไม้เลขตัวใดก่อนนะ
38
38
สามตัว 038แม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
038สามตัว
สามตัว038
038
จ้า
0
แต่ว่าอัน ผู้เพิ่นอันเบิ่งนำกันเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เห็นดอก
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยว่ามาเบิ่งดูว่ามันเลขบ่นี่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยไปเบิ่ง
อืม
ก็เลยว่าเอ้าเห็นแล้วก็เลยวาจั่งซี้ บัดนี้อาผู้อันหนึ่งหั่นเพิ่นก็เลยว่าบ่เห็นดอกเบิ่งจั่งใดก็บ่เห็นว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เลยมาเลขอันแตงโม
โอ้ระหว่างเลขผลไม้กับเลขฝันนี่มันผิดตัวเดียวหนึ่งตัวนี่มันผิดแต่สาม ตัว
แม่น
ตัวฝันนั่น
จ้ะ
087
แม่น
ตัวอยู่หมากไม้นี่038ผิดกันตัวเดียว
ผิดตัวเดียว แต่ว่า
บ่แน่บ่แน่เลขอาจจะมาตัวเก่า
ขวัญตัดเลนบ่ ตัดเลนเนาะ
หนูตัด87กับ80ล่ะแม่
อืม
อืม0 07บ่เอา
โอ้ยขนคิงหนูลุกแต่ว่าเลขอัน ที่เขียนเอามื้อนั้นมันได้6ตัวพุ่นนี่แม่แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
หกตัว
จ้ะ
อืม
ตัวใดเนี่ยเอาเว้าดู เลี่ยงเลี่ยง
087แล้วก็078
อืม
โอ้ขนคิงลุก
087แล้วก็078มันบ่
จ้ะ มันก็เลยว่าเออมันเป็นเลขตัวเดียวกันก็ตัดเอา3ตัวหั่นล่ะเลยวาจั่งซี้เว้ากับหมวดอาเพิ่น
อืม
087 078บ่แน่เด้อ
จ้ะแต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้087ได้แต่ตัวท้ายมัน087กับ078
ครับ เนาะ ลองเบิ่งสันตัวบาทนี่
ฟันโค้งสุดท้าย
แต่ว่าลอตเตอรี่ใบหนึ่งหั้นได้438 08 078
438 078
ก็เลยว่าเอ้าเออมันก็งามอยู่เพราะว่ามันได้ตัวที่เห็นอยู่หมากโมพร้อม
ครับ พ่อเคยว่าย่ามไปเบิ่งมองอันขวัญเอาหมักไม้อยู่เอ้าหมักไม้อยู่ไสพากัน อันถวายเพิ่นแล้ว
เสสัง
เสสังเลยบ่ว่าซั่นเนาะ
จ้ะ บายๆมาเลยพากันลาเพิ่นว่าเออลาได้แล้วล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
อืม
เอา
เอาบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องบาดนี้น้องขวัญฝันแล้วนะครับฝันตั้งแต่พูดละคืนวันที่12
ได้ ขึ้นแล้วให้ คลิป
อืม
ขึ้นให้อัน
คืนวันที่ 12แต่ว่าก็มาติดสงกรานต์
ค่ะที่ไปเฮ็ดงานมื้อนั้นล่ะ
ครับ
กลับมาก็เว้ากันอยู่เดะเอ้า บ่แม่นอีหลีบ่พ่อว่าบ่แม่นบ่มาหาปู่บ่ปู่เลยบ่มาเข้าฝันว่าซั่นว่า
อืม
อืม
ก็เลยว่าคือสิแม่นบ่พอดีไปฮอดก็เลยไปขอปู่ ก็เลยว่าปู่มาฮอดแล้วเด้อบัดนี้มื้อแลงก็ไปบอกว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
อันอย่าให้เป็นคือเพิ่นว่าเด้ออย่าให้ขายหน้าเพิ่นกินอิ่มกินเต็มแล้วบ่มาหาบ่มาใกล้เลยว่าจั่งซี้
ครับ
พอดีเว้าขึ้นขนคิงก็ลุกยาบๆลูกพี่ก็เลยว่าเอ้ยขนคิงลุกว่าซั่นแล้วว่า
อืม ซุ่มลูกพี่ซุ่มทำงานนำกันพากันหูจักหมดทุกคนบ่ละงวดนี่
จ้าฮู้แล้วพากันหาลอตเตอรี่ได้ผู้ละใบบ่
อืม
เอาให้
บัดนี้ไปหาลอตเตอรี่ก็บ่มี087
อืม
โอ้ยสิไปหาอยู่ธ.ก.ส.ก่อนหน้าบาทนี่
อันอยู่บ้านดุงไปถามไปเบิ่งมื้อนั้นก็บ่มีแม่บ่ได้จักใบบัดนี้มื้อวานลูกพี่ได้เข้าอุดรเลยให้เพิ่นหามาหามาก็ได้4ใบ ก็เลยมาแบ่งกัน
อืม
คนละใบ
ค่ะ
อืม
เอา087เม็ดเดียวแข็งๆเลย
อืมตึกเม็ดเดียวแค่นๆอยู่ในนี้
ให้ว่าเฮาเน้นตัว087เน้นเลขฝันนี่เนาะ
จ้าเน้นเลขฝันเลขตัวนั้นหนูก็บ่ได้อันนี้เลยเด้หนูก็เอาแต่เลขฝัน
อ๋อเลขซุมนี่ ขวัญซื้อบ่038 นี่
หนูบ่ซื้อเลยจ้ะ
อ
อืมื
ม
สอง
038หนูบ่ซื้อเลย
สองสามก็บ่ซื้ออันบ่ตัว
23หนูก็บ่ซื้อ
อืม
เอา คลิปนั่นก็ถือว่าคลิปที่ล่อ
ซื้อตัวนั้นล่ะ 087กับ078นี่ล่ะ
อืม
087 078 23 นั่นก็เป็นเลขที่บ่มั่นใจแต่ว่าก็อยากเว้าสู่
เพราะว่า
จ้าบ่มั่นใจคือมั่นใจตัวนี้ล่ะ
ฟัง
เราว่าบ่คักเด้
ครับ บ่คัก
ถามเราก็เว้าสู่ฟังมื้อนั้น
อืม ในเมื่ออยากได้ก็ เว้าสู่ฟังเอาขอบคุณน้องขวัญหลายๆให้โชคให้มาเด้อมื้ออื่นให้ร่ำให้รวยกันสุขุสุคน
จ้า
ครับ ขอบคุณหลายๆครับน้องขวัญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ